ถึงครั้งนี้นะโกตักก็แบบก็ฝึกหลายอย่างเลยผมก็ฝึกหลายอย่างเลยนะทีนี้ นะวันนี้จะมาลองเล่นอะไรแปลกๆบ้างนะเพราะว่ามีสไตล์การเล่นแบบแปลกๆที่ตอนนี้แบบว่าผมกำลังสนุกอยู่เลยนะก็คือการเป็นเล่นเป็นสายป่วนนะฮะสายป่วนก็คือเป็น raid เนาะนะเดี๋ยวเราลองดูนะ <laughs> เราเราเลือกสนามแข่งที่ต่ำที่สุดเลย cost ต่ำที่สุดเลยที่จะลงบนสุดที่แบบว่าไม่ต้องดีมากนะนะ
出撃申請を受理しました。
สามร้อยเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาป่วนกัน
出撃準備を開始してください。
นะครับนะในระหว่างที่รอเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังจะมาร่วมทีมกับผมเนาะผมก็จะอธิบายถึงความป่วนของผมก่อนนะ <laughs> คือผมเลือกตัวนี้เลยนะฮะ เป็น เป็นเขาเรียกว่า จี เอ็ม Light Armor นะฮะเป็น จี เอ็ม ก็คือแบบว่าเป็นลูกน้องกันดั้มอะว่างั้นเถอะนะ <laughs> แต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราก็นะเน้นฟันนะฮะแล้วก็กันกระสุนกันกันฟันกลับนิดหน่อยนะครับนะก็เต็มแล้วแล้วก็มีปืนแล้วก็มีระเบิดเนี่ยเดี๋ยวหน้าที่ของเราหน้าที่ของ raid เนี่ยที่เล่นได้เหมือนคนอื่นก็คือว่า raid เนี่ยจะต้องวิ่งเร็วแล้วก็ไปดูว่า มีตัว support หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป่ายิงฉุบอะครับนะครับตัว raid เนี่ยจะชนะตัว support นะครับและตัว raid เนี่ยจะแพ้ตัว general ก็คือตัวธรรมดาเราเหมือนเป็นกองหน้าฮะที่จะต้องแบบวิ่งไปนะจัดการนะฮะคนที่แบบว่า support ฝั่งนู้นนะครับซึ่งซึ่งตัว support เนี่ยก็เหมือน sniper เนาะเขาค่อยๆยิงเนี่ยนะทำให้ทีมเราปั่นป่วนเราก็ต้องเข้าไปตัดกำลังตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปในแนวหน้าเลยนะฮะอันนี้เป็นหน้าที่ของ raid นะครับ วิธีการเล่น raid ก็คือว่าป่วนนะฮะ <laughs> ทำยังไงได้ให้ให้ให้กองทัพศัตรูปั่นป่วนนะครับนะฮะอันนั้นก็เป็นวิธีเล่นที่แบบว่าเล่นแล้วก็บันเทิงดีนะไม่ต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบใดๆนะฮะ นะเข้าไปป่วนเขาอย่างเดียวแล้วก็ถอยมาดีๆด้วยแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยนะฮะสายลุยนี่ไม่ใช่ลุยจนตายเนาะเราต้องลุยลุยในแบบที่ว่าถึงเวลาถอยถอยถึงเวลานั่นนั่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนตามนะเออเดี๋ยวถ้าเพื่อนไม่ตามเนี่ยก็ก็แย่อย่าอย่าไปแนวหน้ามากเกินไปทีต้องต้องต้องเลี้ยงเลี้ยงนะครับนะใน map ทะเลทรายเนี่ยผมค่อนข้างชอบเพราะว่าหนึ่ง map มันใหญ่นะมันมีที่ให้วิ่งเยอะนะครับแล้วก็แล้วก็มีมันก็มีจุดแบบ point อะครับที่จุดที่ต้องไปยึดเนี่ยเยอะเหมือนกันซึ่งซึ่งมันก็จะมีจุดยุทธศาสตร์เนี่ยอยู่ตรงกลางภูเขาเนาะซึ่งเราจะมุ่งไปตรงนั้นก่อนนะครับผมเองนะฮะ <laughs> ก็ต้องไปตรงนั้นก่อนเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะ เพื่อที่จะดูว่าไอ้ตัวยิงปืนใหญ่มันอยู่ไหนไอ้ตัว support เขาไปอยู่ไหนแล้วผมก็วิ่งเข้าไปจัดเขานะฮะนะฮะเพราะว่าอยู่ที่สูงเนี่ยเราจะนะ high ground เนี่ยนะเออ <laughs> อยู่ไหนวะ เห็นปุ๊บแล้วก็วิ่งไปวิ่งใส่เลยนะแล้วตอนนั้นนะปรากฏอะไรนะกระบวนการป่วนก็จะเริ่มขึ้นนะณจุดนั้นเลยนะครับนะฮะถ้าเรามองจากจอเรดาร์เนี่ยมันไม่ไม่พอเพราะว่าเรดาร์เนี่ยมันมันจะเห็นใกล้ๆเราเท่านั้นเองแล้วก็ map มันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองด้วยสายตาเราเออเองเลยดีกว่านะว่าใครมียิงปืนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะนะ raid เนี่ยก็แล้วแต่ว่า เขาจะชอบเล่นเปล่านี่ผมกำลังมองว่าเนี่ยเนี่ยสิบสองคนเนี่ยทีมละหกนี่ก็คือทีมเยอะที่สุดแล้วนะนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย เป็น raid เนี่ยผมก็จะไม่เปลี่ยนเลยนะ ผมจะเล่น raid นี่แหละ ถ้ามา raid ทั้งทีมผมก็จะไม่สนนะ เพราะวันนี้ผมจะมาเล่น raid ผมจะมาป่วนนะ <laughs> นะเพราะปกติเนี่ยในมารยาทในการเล่นเนี่ยปกติเวลาเข้าเข้ากันมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า เราต้องเราต้อง balance ทีมด้วยอ่ะคือเราคุยกันไม่ได้คุยกันนะ เราต้องดูว่าใครเลือกตัวไหนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำให้ทีมมันสมดุลอะไรแบบนั้น นะฮะอ่ะทีนี้เรารอเพื่อนๆก่อนนะครับ นะ นะอ่ะ นะนั่นแหละในระหว่างที่รอเพื่อนๆเนี่ย ผมว่าผมจะเปิดนี้ให้ดูดีกว่านะครับ ดู status นะฮะของ คือคือเล่นอันเนี้ยมันต้องดู status ด้วย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง จี เอ็ม เนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยเราป้องกันการโดนฟันเนี่ย melee resistance เนี่ยเยอะ แล้วก็ melee strength เยอะเพราะว่าเวลาไปป่วนเนี่ยมันต้องยิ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 งเนี่ยไม่ต้องเน้นยิงเยอะครับ ยิงยิงขู่พอนะฮะแล้วก็เข้าไปใกล้ตัวมาแล้วก็ค่อยฟันนะฮะนะก็คือว่าเรายิงเนี่ย ถ้าเกิดเรายิงโดนเยอะๆเนี่ยมันจะ stun stun เสร็จแล้วปุ๊บแล้วค่อยฟันนะครับนะ ที่พูดมาเนี่ยทฤษฎีครับนะปฏิบัติธรรมไม่ค่อยได้
チームが確定しました。
<laughs> นะอ่ะได้ทีมแล้ว
最終準備を行ってください。
ผมยืน ยืนหนึ่ง <laughs> นะ นะอ่ะมีคนมามามาป่วนกับร่วมขบวนการป่วนกับผมแล้วเอาไม่มีใคร support เลยเหรอนะผมไม่เปลี่ยนนะผมไม่ผมไม่ support ใครนะอ้าวว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นนะครับนะฮะว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะป่วน แล้วก็มีกองกลางนะฮะ <laughs> ทีนี้เราก็เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าทีมนู้นเนี่ยจะมีหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ทีมผมเนี่ยก็จะมีนะตัวป่วนอยู่สามตัวเนาะเออมีผมแล้วก็มีอีฟรีดนะอีฟรีดคล้ายๆกูฟอะนะ
それでは
อ่ะเริ่มละ
戦場へ移動します。
ลุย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  ลุยลุยอย่างเดียวนะ อืม อ่ะ มานี่ผมเปลี่ยนแล้ว
モビルスーツ隊の皆さん、
ใช้ชุดสีขาวนะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆของแถมอะนะ
順次発進をお願いします。
สมัยก่อนเนี่ยเวลาผมออกเนี่ยผมใส่ชุดสีอะไรนะจำไม่ได้แล้วสีชมพูป่ะ โดนยิงกระจาย พยายามจะเอาชุดที่มันแบบว่านะ นะกลืนๆหน่อยนะครับโอเค
作戦スタートです。
ลุย อ่ะมุ่งไปยังจุดกลาง นะพุ่ง นะทุกคนเหมือนรู้กันนะครับนะแมปนี้นะ มาก็เปิดกอด
中継地点が敵に確保されました。
แกล้งเพื่อนผมเหรอ <laughs> อะมีใครถือบาซูก้า น่าสนใจน่าสนใจ
中継地点が敵に確保されました。
ถือบาซูก้า หาการแท็กเจอแล้ว เสร็จผม เอา
味方が敵も
ดื้อนะ
敵モビルスーツ撃破。
ชนะเขาจะแพ้ทางผมอยู่แล้วนะการแทงนะ นี่อะไรเนี่ย แกล้งเพื่อนผมนะ
味方機が撃破されました。味方が敵モビルスーツ撃破。
อ่ะยึด ผมเอง
拠点に爆弾が仕掛けられました。
อะไรเนี่ย <laughs> วางระเบิดฐานตั้งแต่นาทีแรก
中継地点の制圧確認。
คิดอะไรกันอยู่ครับนะ นะแต่นี้เขาก็จะเป็นวิธีการแบบว่า
味方が敵モビルスーツ撃破。
นะ ทำให้เพื่อนผมเนี่ยเขาเขารู้ว่าเขาเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วเขาก็จะแบบว่าไประเบิดฐานผมแทนทีนี้ผมช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
味方機が撃破されました。
อ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเหยื่อเห็นเหยื่อ
攻撃が来ます。
พวกพวก support ผมจะค่อยๆไป รู้ไหมว่าผมเป็นเลด
損傷増加。
อุ้ย ผมจะโดนยุง
そのモビルスーツ
ถอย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 
もう持ちません。脱出してください。
<laughs> ออก เอา <laughs> นี่ไม่มีใครสนใจฐานเลย
拠点が爆弾により大破。
<laughs> ฐานผมพังไปแล้วนะ ก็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 เป็นสไตล์ไม่ต้องมี
再出撃の場所と方法を選択してください。出撃お願いします。味方機が撃破されました。
นะ ช่วยเพื่อนนี้ดีกว่า
長距離通信の準備完了。
นี่
座標確定。
แห่กันเยอะ
後方部隊から支援砲撃が来ます。味方機が撃破されました。砲撃終了です。支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。損傷軽戦闘継続に問題なし。味方機が撃破されます。味方が敵モビルスーツ撃破。
ลบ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  รอเพื่อนรอเพื่อน มามา
損傷増加。
เอา
慎重に。
โดนตลบหลัง หนีไปทางโน้นข้างหน้า
味方機が撃破されました。
そのモビルスーツ、味方が敵モビル、モビルスーツ、
ตัว
大破。
ตอนแรกเริ่มตอนแรกตอนแรกมันเริ่มมาดีนะเออตอนหลังเริ่มป่วนนะนะ อ่าไม่เป็นไรสู้ต่อไปอืม
砲撃が来ます。
เออ ค่อยๆดันค่อยๆดัน
味方機が撃破されました。出撃お願いします。中継地点を敵に確保されました。味方が敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
เรียบร้อย ดันไปลุมเพื่อนผมตรงนู้นมา ไป ยึดตำแหน่งสูงๆไว้ก่อน รัวระเบิด แม่นไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าโดน รัวระเบิด
味方機が撃破されました。味方機が撃破されました。
โยน ไม่ถึง
厳しい戦いですが、
ไม่เปิดโหลดก่อน
諦めないで。
ผมเก็บพวกนี้ดีกว่า
中継地点を敵に確保されました。中継地点の制圧確認。味方機が撃破されました。損傷増加。敵モビルスーツ撃破。
ยังกลัวผมไหมนั่น สู้ผมได้ยังไงแล้ว
味方の救援信号をキャッチ。そのモビルスーツはもう持ちません。脱出してください。
ออก
モビルスーツ大破。
รู้สึกเขาเห็นผมเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตามร้านตามเช็ดจริง
作戦残り時間にふんです。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
ๆอืม อ่ะ เพื่อนผม ไหวไหมเนี่ย
味方機が撃破。
<laughs> ว่า
出撃お願いします。
ออกการที่ไรแพ้โชว์ทีนะ นะ นี่ของคนดูหน่อยนะ
味方が敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
โยนระเบิด
味方が敵モビルスーツ撃破。攻撃支援が実施されます。
危険エリアから離脱してください。後方部隊から支援砲撃が来ます。
ยิง
攻撃終了です。支援砲撃。作戦残り時間いっぷんです。諦めないで。
โยนระเบิด จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ โยนนี้ดีกว่า
攻撃が来ます。
อ้าวเพื่อนตัวเอง เวรกรรม ว้าว
味方機が撃破されました。
ดีเงี้ย เฮ้ยปูนคุ้มปูนคุ้ม
味方機が撃破されました。
เอา <laughs> อ่าแพ้
味方機が撃破されました。作戦時間
โอ้
終了。
good work good work นะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะ ตอนนี้ก็แบบว่า
我々の敗北です。
นะ นะ ป่วน เขาเรียกว่าแพ้โชว์อีกแล้วนะครับ นะ ไม่เป็นไร มีเพื่อนขอโทษนะ เออ โอ้โห ของเขา balance พอดีเนาะ ก็ไม่ balance อะนะ แต่ว่าก็แบบนั่นพอดี แต่ว่าผมแบบว่าจัดการเขาไม่ได้ไม่มากพอเนาะ เฮ้ย นะ ก็เป็นแบบนี้แหละนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสาย raid เนี่ย ก็แค่พุ่งไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็ดูว่าใครเนี่ยที่แบบว่าจะเป็นปืนใหญ่บ้างนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
今回の戦闘報酬です。
เอา ดูแต้มซะหน่อย